ไปเจ้าูกพูปโอ้ยเจ้าโท้าป๊ปาท้าปาดู้าป๊ป๊าดูวาเรียงแต่แม่เลียนจาะปะปาปะปาเรียนแม่เลียเป็นหนูอะลูกนี่จะพอีจแม่หรอจะลื้อนี่จะหนูวะจีนอจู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 ่พูดเหรอลูกพูดภาษานี้โอ้จูจูพูดเปนะ โอ้โอเคลูกนี่ไงทำไมไม่มาจับไม่มนี้ลูไม่เคยพูดลูกบ่ลูกโอ้จูจูพูดไม่เปเหรอพอจูจูมาอยู่นี่จูจูก็พูดเปเหรอลูกจานเละตัวนี้เละจูจูไปโคที่ไหนฮะไปโคที่นี่นี่เละที่นี่คือที่ไหนลูกที่ที่จานเทที่มือเทเฮ้ที่มือเทน้ำบ่อมาล้างไปโคกูเทเหรอลูก S 2> <S 2: น้ำสาเน,นีน่ยแหละอ๋อเปโคกูเทโคกูเทตะอพู่งี้เหรอลูกมันไม่ลอยขึ้นมานะพี่อ้อมนะเออพี่ก็ว่าคกุเทโคกูเทโคกูเทก็พูดกลางี้เหรอลูก